อีกหนึ่งของความนำหน้าแห่งยนตกรรมอันเกรียงไกร Easton Stella ใหม่ มาพร้อมกับรูปทรงโฉมใหม่ และเครื่องยนต์ขนาด 3 แบบ อีกหนึ่งของความเกรียงไกรในรูปแบบซีดาน Easton Stella ใหม่ Easton Stella ใหม่ มั่นใจทุกการเข้าโค้ง ระบบช่วงล่างกันสะเทือนแบบ multi-link ทั้ง 4 ล้อ อีกหนึ่งของยนตกรรมอันเกรียงไกร Easton Stella ใหม่ Easton Stella ใหม่ สุนทรีแห่งใหม่ของฉบับซีดานวัยทำงาน เทคโนโลยีนำหน้า ควบคุมผ่านสมองกล ECCS นี่คือสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริง Easton Stella ใหม่ Stella ใหม่ สุนทรีแห่งใหม่แห่งยนตกรรมซีดาน โดดเด่นทุกมุมมอง นี่คือยอดยนตกรรมอันเกรียงไกรของ Easton Easton Stella ใหม่ ขนาดเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี จาก Easton Motor